มันยังไม่เสร็จเลย เออเอาขึ้นอ่ะขึ้นด้วย เอาขึ้นเลยลูกได้ไหม ขึ้นได้ไหม อันไหนลูก สลับกันอ่ะ สลับกันเอาน้องเพชรขับเด้อ เอาถอยถอยเออถอย เลี้ยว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 เออหักเออเออตรงตรงตรงมือตรงตรงหน่อย ถอยถอย ถอย เออ โดนแล้วเหรอโอ้ดูดูดูยายใส่ให้ยายใส่ให้ยายใส่ให้เดี๋ยวออกนะลูกมันเจ็บขา ใส่ถุงเท้าไว้ดีแล้ว เออดีแล้วดีแล้ว ใส่ถุงเท้าไว้ดีแล้ว นี่ค่ะพี่น้องให้นะลูก ฮะ อันนี้ดีอะไรอะลูก น็อตน็อตเอาออกมาออกหน่อย ออกมาโอ้ยออกหน่อยออกอ๋อนั่นไง นั่นไง ใส่ไหนอะลูกเอาออกจาก เออเอาใส่นี่เอาใส่นี่ ใส่หน่อยซ่อมหน่อยช่าง เอ้ย เออช่างช่าง ซ่อมหน่อยช่าง ว้ายอย่าไปเหยียบล้อสิลูก เออมึงเจ้ามึงเออเออใส่ตรงไหนอะลูกใส่ได้ไหม ใส่ได้โอ้หนูใส่ได้อยู่ใช่ไหมNo no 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 ไม่ได้ no no เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะบอกว่า no no ก็คือ no สิคะ มาให้ยายมาให้ยายค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ขึ้นต่อเลยค่ะ ได้ไหมเปิดได้ไหมลูก ไหนยายดูสิโอ้ยโอ้ยเบิ่งดูมันค่ะเดี๋ยวยายทำให้มาเห็นมีไฟไหมเดี๋ยว ทางนี้ก่อน เปิดยังอ่ะไปเหยียบไปเหยียบไปนะอ่ะเหยียบไปลูกเหยียบไป เหยียบอย่างเงี้ย อ๋อมันไม่เดินหน้าเหรอลูกนี่ไงอ่ะเหยียบไป ไปเลย เอาเหยียบไปเลยลูกอ่ะเหยียบไปเหยียบเหยียบไม่เหยียบตรงนั้นแหละ น้องเพชรยังไม่เป็นนี่นะเดี๋ยวสักครู่ ไปลูกไป ไปเลย หันเบิ้งข้างหน้าแน่ เบิ้งข้างหน้า โอ้ย โชว์ มันจะตก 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 หนูก็หักออก ไม่ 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 หนูหักออกอย่างเงี้ย หนูหักไปอย่างเงี้ย เนี่ย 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 เออ นั่นไง หนูเหยียบไป ทีนี้หนูเหยียบไป โอ้ ไม่กล้า เอาพี่พลอยขับ เอาพี่พลอยขับ โอเค พี่พลอยไป ดูพี่พลอย พี่พลอยเป็นแล้ว ไปไล่นกแล้วบัดนี้ ว่าย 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 มันจะเดินหน้านะ มันจะเดินหน้านะ นั่น นั่น หนูต้องขึ้น หนูต้องขึ้น หนูต้องขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็เหยียบ ขึ้นไปแล้วก็เหยียบ ดูข้างหน้า หักออกไป หักออกไป ไป เหยียบไป โอเค โอเค พี่พลอยได้แล้ว